แล้วเปรตตนนั้น ก็ได้ก้มลงกราบหลวงปู่ แล้วร่างของเขา ก็ได้หายวับไป เมื่อเป็นเช่นนั้น หลวงปู่แหวน ท่านจึงพิจารณาว่า ท่านเองได้ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ ได้มารู้ได้มาเห็น และช่วยชี้ทางแก่อสุรกายตนนี้จนสมควรแล้ว ในวันรุ่งขึ้น หลวงปู่แหวนจึงเดินทางกลับออกมาจากถ้ำ มุ่งหน้ากลับไปหาพระอาจารย์ใหญ่ เพื่อเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อกลับมาถึง และได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆกับท่านแล้ว พระอาจารย์มั่นจึงได้บอกความประสงค์ที่แท้จริงของท่านกับหลวงปู่แหวนว่า จริงๆแล้ว ท่านสามารถที่จะช่วยเจ้าเปรตตนนั้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น แต่ว่าท่านต้องการนำสิ่งนี้เก็บกลับมาเป็นบทเรียนสอนให้แก่ลูกศิษย์ของท่าน และให้หลวงปู่แหวนได้ไปพบได้ไปเห็น ไปรู้และสัมผัสด้วยตนเองจะดีกว่า เพราะการเป็นสมณะพระป่า นอกจากการหาทางหลุดพ้นให้แก่ตนเองแล้ว การออกโปรดและช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ก็ถือเป็นหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งด้วย ต่อมาในภายหลัง เมื่อหลวงปู่มั่นท่านมีโอกาสได้ขึ้นไปบำเพ็ญเพียรภาวนาที่ถ้ำแห่งนี้อีก ว่ากันว่า ท่านก็ได้พบเจอกับเจ้าเปรตอสุรกายตนนั้นอีกครั้งและในครั้งนี้ หลวงปู่มั่น ท่านได้แสดงมหาธรรมเทศนาให้แก่เปรตตนนั้นอีกครั้ง และเขาก็ยินยอมน้อมรับคำเทศนา ยอมละไปจากถ้ำนี้ และได้ไปผุดไปเกิด ในภพภูมิอื่นที่ดีกว่า